เราเจออะไรเช่นอ่ะผมลองถามนะเดี๋ยวผมแต่งประโยคมาประโยคนึง ลองดูซิว่าท่านมองออกไหมว่าเป็นวาจกไหนถ้าท่านเริ่มมองออกแล้วแสดงว่าเริ่มมีตาทิพย์แล้ว อ่ะขอถามประโยคนี้หน่อยว่า ประโยคนี้มายา วิริยังกาตพังเป็นวาจกอะไร พี่โช
กับปัจจัย
อ่ะพี่โชบอกเป็นภาวะจกท่านสุภรัตน์
เป็นภาวะวาจกครับ
ไม่ต้องตามนะไม่ต้องเชื่อก็ได้นะเอออย่าไปเชื่อคนแรกมากนะ พี่โชเดี๋ยวไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลย พี่เล็ก
เอ่อเป็นกรรมะครับ
อย่าเป็นกรรมะพี่
ถ้าที่เรียกหากรรมเป็นกรรมะครับ
อ่าภาวะสองกรรมะสองโอเค
เสมอกัน
ต้องมีผิดสองถูกสองแหละ เห็นไหมท่าน พอดูอย่างเนี้ย มันชวนให้เราคิดเป็นภาวะวาจกนะ เพราะอะไรอ๋อเพราะเป็นนปุงสกลิงเอกะอ่าเพราะเป็นนปุงสกลิงเอกะแล้วเป็นตัพพะปัจจัยเห็นไหมมันชวนให้เราคิดเป็นภาวะวาจก เออแต่จริงๆเนื้อในของมันถ้าเราแยกออกมาปุ๊บอ๋อมาจากธาตุอะไรกะละธาตุ บวกอะไรบวกตัพพะปัจจัย อ่าวิภัตติของมันก็คือ เอกะนปุง อ่า ถามว่าทำไมมันเป็นเอกะนปุงประธานมันคือวิริยังที่เป็นนปุงสกลิงไปแจกอย่างกุละ อ่าทีนี้โครงสร้างของมันตรงนี้คือตัวอัน ตรงนี้คือประธาน และกาตพังคือกิริยาคุมธาตุ อ่าเนี่ยพอเราเห็นโครงสร้างแบบนี้เรารู้ได้ทันทีเลยมีประธานแน่นอนเลยถ้ามีประธานนะครับมีตัวอันและเป็นตัพพะเป็นธาตุที่เรียกหาคำว่าซึ่งประโยคนี้เป็นประโยคกัมมวาจก อ่าเห็นไหมบางทีเนี่ยเราเห็นเอกะนปุงเนี่ยเห็นไหมอย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่ามันเป็นภาวะวาจกนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินเราต้องมาดูอะไรอ่ะ ต้องดูธาตุครับธาตุตัวนี้มันเป็นสกรรม ธาตุที่เรียกหากรรมนะครับแล้วต้องดูโครงสร้างประโยคว่าเขามีประธานไหมนะครับ กรณีอ่ะอย่างนี้ อ่ะผมถามนะถามต่อเนื่องเลยครับ เนี่ยสองบทเนี่ยท่านคิดว่าประโยคนี้มายาคันตพังเป็นประโยคกัมมวาจกหรือภาวะวาจก เออพี่โช เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งอ่ะ มันไม่มีตัวประธาน หนึ่งมันไม่มีตัวประธานสองธาตุตัวนี้มาจากธาตุอะไร มาจากธรรมธาตุบวก ตัมพะปัจจัยอ่าบวกเอกนปุง อ่าคำว่าธาตุมันไม่เรียกหาคำว่าซึ่งมันเป็นอากรรม อ่า เห็นไหมหนึ่งมันไม่มีประธานสองมันเป็นธาตุที่ไม่เรียกหาคำว่าซึ่งอย่างเนี้ยโครงสร้างเนี้ยเป็นภาวะวาจกทันทีเลย อ่าเห็นไหมผมบอกแล้วครับว่าน่ากลัวนะประโยคที่อนิยตพะที่เป็นกริยากิจนะครับยิ่งประธานที่เป็นนปุงสกลิงเนี่ยนักเรียนชอบสับสนเรื่องกัมมวาจกกับภาวะวาจกสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเราอยากจะรู้ว่าประโยคนั้นเป็นกัมมะหรือภาวะหนึ่งเราดูโครงสร้างก่อนตัพพะตัวนั้นโครงสร้างเขามีประธานไหม สอง ธาตุเป็นธาตุที่เรียกหาคำว่าซึ่งไหมเรียกหากรรมไหม อ่าถ้าธาตุตัวนั้นเรียกหาคำว่าซึ่งนะครับแน่นอนตีร้อยทั้งร้อยเลยครับว่าเป็นประโยคกัมมะ แต่ถ้าเกิดว่าโครงสร้างนั้นนะครับเห็นไหมเป็นนปุงสกลิงเอกะเหมือนกันนะ แต่โครงสร้างไม่มีตัวประธาน มีแต่ตัวอันที่เป็นตติยาวิภัตติอ่าและเป็นธาตุที่ไม่เรียกหาคำว่าซึ่งก็คืออกรรมธาตุแบบนี้ตีได้เลยครับเป็นภาวะ อ่าน่ากลัวนะครับนักเรียนจะชอบสับสนเรื่องกัมมะกับภาวะ
แล้วแล้วถ้าเกิดมันเป็นภาวะเราไปตอบกัมมะนี่ปอป่ะ
ปอเลยครับเพราะว่าการเขียนโครงสร้างกัมมะเมื่อวันที่เราเรียนนะประโยคแบบของเขาคืออะไรครับสูอะไรนะ
ปอ
เอนะ
สูเทนะ
โอ
โอ โอทโน ปะจิยะติ โครงสร้างของเขานะครับมีตัวประธานเวลาแปลออกมานะอ่าผมเขียนเป็นบาลีก่อนก็ได้ บาลีนะครับบาลี มีตัวอัน มีประธาน และกริยาคุม นี่คือโครงสร้างบาลีของเขา อ่า มันจะเป็นแบบนี้เสมอครับมันจะเป็นแบบนี้เสมอเลย อยู่ที่ว่าบางประโยคเนี่ย มันก็มีตัวประธาน มันก็มีกริยาคุมภาคในธรรมบทบางทีดันไม่มีตัวอันซะนี่ แต่เวลาเราแปลเราต้องมีเสมอนะครับโครงสร้างนี้ต้องมีเสมอเลยตัวอันเนี่ยถ้าเราขาดไปนั้น มันผิดโครงสร้างมันจะไปหากัดถูกไหมล่ะ เออถ้าผิดโครงสร้างเวลาเราแปลผิดโครงสร้างนั้นนั่นแหละโดนปอแล้ว ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะครับว่าโครงสร้างกัด มีอะไรบ้างโครงสร้างกรรมมีอะไรบ้างโครงสร้างภาวะเหตุกัดไปถึงเหตุกรรมเนี่ยเราต้องจำโครงสร้างให้ได้อย่างเหตุกันมีอ่าอย่างเหตุกัดมียังให้อะไรพวกเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยต้องจำให้ได้เพราะขาดแค่สองตัวนี้ชีวิตเปลี่ยนเลย อนาคตกลับมาต้องเรียนประโยคหนึ่งสองใหม่เลย เอาเป็นว่าถ้าท่านแปลโดนปอสองประโยคนี้จบแล้วพี่โช เพราะอะไรเพราะหนึ่งปอมันเท่ากับกี่คะแนน
หก
หกคะแนนเลยนะแล้วผิดสองปอเป็นไงเกินสิบสองแล้วไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องศัพท์อื่นๆเพราะในหนึ่งหน้ากระดาษข้อสอบเนี่ยมันจะมีราวๆสามสิบห้าหัวตะปูเป็นอย่างน้อยครับ
สิบสอง
อ่าประมาณประมาณประมาณสัก สี่สิบแถวพี่โย อ่ารวมทั้งเลขนอกเลขในหมดแล้วนะหรือพูดง่ายๆก็คือประมาณสามสิบกว่าประโยคอ่ะแล้วท่านโดนไปสองปอแล้วก็จบแล้ว ปิดประตูแล้วพี่โย อ่าเนาะอ่านี่คือโครงสร้างของกัมมวาจกนะครับถ้าเป็นไทยเป็นไง เป็นไทยเราก็ประธาน เวลาแปลออกมานะครับ ตัวอันสลับกันสลับกันอ่าสลับกันอยู่อย่างนี้ แล้วก็กิริยาคุณค่า อ่า เห็นไหม ตัวอันสูเทนะตัวประธานโอทโนตัวกิริยาคุณภาคคือปัจจิยเตแต่เวลาแปลไปไงเราต้องมาแปลตัวประธานก่อนนะครับแปลตัวประธานก็โอทโนอันว่าข้าวสุกอ่าแล้วไปหาตัวอันตัวอันคืออะไรสูเทนะอันพ่อครัวอ่าแล้วไปหากิริยาคุณภาคคืออะไรปัจจิยเตปัจจิยเตแปลว่าอะไร ย่อมหุงหรือกำลังหุงหรืออยู่หุงหรือจับหุงก็ได้นะครับอันนี้คือโครงสร้างของบาลีและคำแปลแต่ภาวะวาจกไม่ใช่อย่างนั้นครับภาวะวาจกเนี่ย ประโยคบาลีแบบเขาว่าไงนะครับ เตนะอะไรนะ
ภูยเต
อ่า เตนะภูยเต ท่านเห็นความแตกต่างไหมว่า ประโยคกัมมะกับประโยคภาวะ ต่างกันยังไงอ่ะก่อนที่ผมจะพูดให้ท่านสังเกตก่อน
กัมมะมีกัมมะมีอีอีอาคมนะยะ
ต่างกันตรงไหน กัมมะมันมีเครื่องหมายที่ส่อความเป็นกัมมะคือ
อีอาคมนะ
อีอาคมหน้ายะ ส่วนภาวะคืออะไร
มี
ยะ อ่ายะยะปัจจัยที่เป็นเครื่องหมายของภาวะถูกไหมและอะไรที่มันไม่มีในโครงสร้างของภาวะเออมันไม่มีประธานที่นี่เลย สองอย่างที่มันต่างจากกัมมะคืออะไรครับหนึ่งเรื่องปัจจัย อ่า เรื่องปัจจัยสองคือมันไม่มีประธาน แค่นั้นเลยอ่าโครงสร้างของบาลีนะ บาลีคือ ตัวอัน และไปกริยาคุณภาคเลย อ่าเห็นไหมตัวอันก็คือเตนะ กริยาคุณภาคก็คือภูยเตส่วน เวลาแปลเป็นภาษาไทยก็เช่นเดียวกันเริ่มที่ตัวอันก่อนเลยครับ อันก็คืออันเขาอ่าแล้วก็ไปแปลกริยาคุณภาคเลยครับ อ่าส่วนถ้าเกิดว่ามันมีตัวขยายนะครับตัวขยายไอ้พวกเตนะเนี่ยมันก็มาวางไว้ข้างหน้า จะมียาวเท่าไหร่ก็ว่ากันไปมาวางไว้ข้างหน้าให้หมดเลยนะครับนี่คือความแตกต่างนะ อย่าอย่าสับสนนะครับอย่าสับสน อ่ะ ผมถามก่อนที่ จะอธิบายอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับว่า ท่านสุรักษ์นี่แหละ ระหว่างประโยคกัมมะ
ไม่ละบนทุ่งด้วย
ประโยคกัมมะกับประโยคภาวะความแตกต่างมันอยู่ตรงไหน ตอบให้ชื่นใจสิมันมีกี่ประเด็น
กัมมวาจกยกสิ่งที่ถูกทำเป็นประธาน
อ่า
ส่วนภาววาจกกล่าวความมีความเป็น
อ่า ความแตกต่างอยู่ตรงไหน
ภาวะวาจกไม่มีประธาน
กัมมะ ยังไง
ยกสิ่งที่ถูกทำเป็นประธาน
อ่าโอเค ทีนี้ยังไง
แล้วก็ ลงยะปัจจัยกับอีอาคมหน้ายะ
อืม ยังไงต่อ
ส่วนภาวะเนี่ยเป็นยะปัจจัยตัวเดียว
อ่ายะปัจจัยตัวเดียว
เป็นความมีความเป็น ไม่มีประธาน
อันนี้ในมุมมองของท่านสุรัตน์ ไม่ผิดนะครับถูกต้องเลยที่พูดมาอ่ะมุมมองของพี่โชบ้างผมอยากรู้ว่าใครเก็บประเด็นได้เยอะอ่ะพี่โช กัมมะกับภาวะต่างกันยังไงไหนว่ามาดิ
กัมมวาจกมี ยะปัจจัยกับอิยาคมหน้ายะ
อืม
ภาวะวาจกมียะปัจจัยตัวเดียวกับไม่มีประธาน
อันนี้เราก็ต้องลงลึกไปอีกนะครับว่าที่เราพูดนะว่าอ๋อกัมมวาจกลงอิยคมหน้ายะภาวะจกลงยะปัจจัย มันเป็นเรื่องของอาขยาตเราต้องลงลึกไปด้วยนะเออแต่พอเป็นเรื่องของกิริยากิจยังไงเราก็ต้องเก็บประเด็นให้ได้ด้วยอ๋อมันลงอนิยะกับภาคปัจจัยอ๋อมันต้องลงกับธาตุไหนอะไรเงี้ย เออนี่มันเป็นโครงสร้างของสมการของอาขยาตที่เมื่อกี้ที่ท่านสุภาพกับท่านโชพูดถึงอ่ะ อ่าที่เป็นยะกับกิริยาคมอะไรพวกเนี้ย แต่พอกิริยากิจเนี่ยพูดสิ
กิริยากิจก็ ลงธาตุที่ ถ้าเป็นภาวะวาจกจะลงธาตุที่ไม่เรียกหากล่าว แล้วก็เป็น
อืม
ธาตุที่เป็นลงนภูมิก็จะมีครับใช่ไหม
อืมอันนี้คือภาวะหรือกรรมะ
อันนี้เป็นภาวะ
อ่า ส่วนถ้าเป็นกรรมะ
กรรมะก็ ถ้าลงนภูมิในเอกะกันแต่ว่าเรียกนะครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะสมมุติวันข้างหน้าเนี่ย เราเจอโครงสร้างประโยคว่า ผมเอาเหมือนในแบบเลย โอ โอทโนนี่นะครับ แล้วก็ปจิยเตเลย วันข้างหน้าเนี่ยครับ มันไม่สมบูรณ์แบบนะครับในธรรมบทเวลาเราไปเจอเนี่ย มันไม่สมบูรณ์แบบเสมอไป เมื่อกี้ที่ผมบอกคือโครงสร้างถ้าเป็นบาลีมันจะมีตัวอันมันจะมีตัวประธานและมันจะมีเดียคุมภาคถูกไหมแต่พอเราเจอในธรรมบทเนี่ยบางทีมันเจอแค่ตัวประธานกับกริยาคุณภาคเลย ซึ่งตัวอันเนี่ยตรงนี้มันจะไม่มีเอ้า เราจะรู้ได้ไงเราต้องไปดูกริยาคุณภาคมันจะสอบเครื่องหมายความเป็นกรรมะให้เราอยู่อย่างตรงเนี้ยเราต้องแยกให้ออกว่าอ๋อมันมาจากปัจจธาตุบวกอิอาคมนายะบวกเตวิภัตอ่า ไอ้ตรงนี้อิอาคมนายะนี่แหละครับสอบความเป็นกรรมวาจก อ่ากรรมวาจกนะครับเป็นธาตุที่เรียกหากรรมเรียกว่าสกรรมธาตุ อ่าเนี่ยพอเราแยกออกมาอย่างนี้ได้นะครับเป็นสักกรรมธาตุนะครับลงเครื่องหมายที่มันเป็นกัมมวาจกอ่าเราเห็นประธานประธานต้องเป็นตัวที่ถูกกระทำด้วยนะอ่าต่อให้มันไม่มีตัวอัน แต่เวลาเราไปแปลนะครับต้องหาโยกมาให้ได้ต่อให้เราไม่รู้เลยว่าต้องโยกอะไรอย่างน้อยนะผมบอกที่เลยวิชามานะครับวันข้างหน้าพอเราไปเห็นประโยคกรรมะแบบนี้ท่านแปลเลย สุโอทโนแปลว่าอะไร อันว่าข้าวสุก สมมุติว่าอยู่ๆข้อข้อสอบออกมาแบบนี้เลยนะเออเราไม่รู้เลยว่าไอ้เบื้องหน้าเขากล่าวอะไรมาอย่างน้อยๆท่าน ท่านต้องมีคำว่าอันเข้ามาครับตรงนี้สำคัญอย่าโดนยินบอไม่โดนยินบออันอย่างน้อยเราก็ต้องโยกอันเขาเข้ามาอันอะไรที่มันไม่มีอันน่ะ เอออันเขาอันท่านอันอะไรก็แล้วแต่ต้องมีอันเข้ามาพออันปุ๊บแล้วก็ไปไปเรียนภาคย่อมหุงกำลังหุงหุงอยู่ ก็ว่ากันไปแบบนี้ไม่โดนบอแล้วโครงสร้างมันครบไงหนึ่งมีประธานสองมีตัวอันสามไปเรียนภาค ไม่โดนบอแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณ เอาตรงนี้ออกไปอันออกไปมันจะเป็นประโยคกัดถูกไหมอันว่าเข้าสู่ย่อมหุงอย่างเงี้ย โครงสร้างมันไม่ครบของความเป็นกัมมวาจกเนี่ยแบบนี้โดนบอเลยท่านสุภาพฉะนั้นโครงสร้างของแต่ละประโยคเนี่ยเราต้องกลับไปทบทวนให้ดี กัดมีปัจจัยสิบตัวเมื่อวานที่พูดไปนะครับกรรมเนี่ยครับอ่าอิยาคมนายะประกอบกับสักกรรมธาตุอ่า เนาะอ่าทีนี้พอมาภาวะวาจกบ้าง พอมาภาวะวาจกอ่ะพี่เล็กลองพี่เล็กดูพี่เล็กเก็บประเด็นของอาขยะกับกิริยากิจเอาให้ครบเลย กรรมะกับภาวะเนี่ย ต่างกันยังไง
ภาวะ ภาวะวาจกกับกัมมวาจกต่างกันตรงที่ภาวะวาจกเนี่ยจะเป็นจะมียะปัจจัยตัวเดียวที่เป็นปัจจัยบอกว่าเป็นภาวะวาจกส่วนกัมมวาจกก็
แล้วก็ใช้วิภัตติไหนวจนะไหนอะไรยังไงนะ
ใช้ เป็นเอกวัจนะแล้วก็เป็นนักภูมิสักกลิง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเป็นอาขยามันต้องเป็นปฐมบุรุษ
ผสมบุรุษเลย
เอกวจนะฝ่ายไหนฝ่ายอัตโนบท
ฝ่ายอัตโนบท
อัตโนบทจะลืมใจไปนะอัตโนบทนะครับ อัตโน บท อ่ะทีนี้ยังไงอีกพอเป็นกิริยากิจ แล้วถ้าถ้าต้องเป็นท่าแบบไหนถ้าเป็น
กิริยากิจ ธาตุของภาวะนี้จะเป็นอากรรมธาตุ เป็นธาตุที่ไม่เรียกหาคำว่าซึ่ง ส่วน ในภาวะในกิริยากิจเนี่ยก็ จะคล้ายๆกันแต่ว่าจะเป็น จะลงปัจจัยที่ชื่อว่านิยตภะ ของตัว ก็จะ โครงสร้างประโยคก็จะไม่เรียกหา คำว่าซึ่งเหมือนกันที่เป็นอากรรมธาตุเหมือนกัน แล้วก็ต้องเป็นเอกวัจนะนปุงสกลิงเหมือนกัน
นี้พอมา กรรมะ
ส่วนกัมมะเนี่ยก็ถ้าเป็นในของกิริยากิจเนี่ยก็จะ จะมองออก ตรง ต้องดูตรงธาตุครับว่าเป็นธาตุที่เรียกหากรรมไหมถ้าเป็นธาตุเรียกหากรรมก็จะกลายเป็นในกรณีของ อริยตภาก็จะกลายเป็นกัมมวาจก ส่วน ถ้า ในส่วนของกิริยากิจเก้าถ้าไม่เรียกหากรรม ไม่ไม่ไม่เรียกหากรรมกรรม